ได้กับกังหันเลย
มีกังหันลมครับ
ใช่ที่กังหันลมอาจารย์มันสวย
เนี่ย
มันสวยนะ
กังหันลมกังหันลมไฟฟ้า พลังงานลมครับ ที่อำเภอ
หัวไทร
หัวไทรจังหวัด
นคร
นครราชสีมา
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช มันเป็นมุกเฉยๆโอ้เนี่ย
เดี๋ยวมันจะไม่มีอะไรใช่ไหม
ใช่
ต้องมีนิดๆหน่อย
นะครับ แล้วเราก็ได้ดู
ๆแล้วก็ย้อนกลับไปฝั่งนู้นก็จะเยอะอยู่อาจารย์เหมือนกัน
โอ้ฝั่งนี้ด้วยนะ โอ้ มันอยู่ติดทะเลไหมใช่ไหม
ใช่
ทะเลเนี่ยทะเลเนี่ย
ทะเล
ทะเลถึงทะเลเลย
ทะเลอยู่ฝั่งนี้
เห็นไหมทะเล
ทะเลอยู่ฝั่งนี้นะครับท่านผู้ชม อ้าวผมไม่รู้เรื่อง รู้ราวอะไรเลยนะ
เพราะก็อย่างนี้ขามานอนหลับอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
อ้าวแสดงว่ากายมีทะเลอยู่
หน้าบ้าน
หน้าบ้านนะ ไปโชคดีจังเลย แล้วก็จะมีกำลังกังหันลมนะครับฝั่งโน้น เรามองไกลๆนะครับ นี่ทะเลครับ
ทะเลติดถนน แต่ว่า
ทะเล
ถ้าว่าเราหลังเยอะๆก็คงไม่ได้ถือ
เราขอเนาะเราขอเรื่อยๆนะ อันนี้
อาจารย์เราถึงสงขลาแล้วอาจารย์
นี่ครับท่านผู้ชม
เราถึงสงขลาแล้ว
ไอ้ข้ามมานี่ก็สงขลาแล้วนะ
เขตจังหวัดสงขลา
อ๋อเมื่อกี้นครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ข้ามมาก็เป็นสงขลาครับ สวยครับอันนี้
แกใช้นวดได้
อันนี้ตอนมาผมหลับมานะไม่ ได้ดีไม่ได้ดูอะไรเลยโอ้ยสวยเลย ใหญ่
ใหญ่มาก
มันใหญ่มาก
อยากไปดูไหมอยากไปดูใกล้ๆไหม
อันนี้ที่บุรีรัมย์ไม่มีนะครับ
นี่คืองานนี้งานบวชเหมือนกันใช่ไหม
เดี๋ยวท่านผู้ชมดู อันนี้ก่อน
อาจารย์ต้องวางนี่อาจารย์ต้องวาง
นี่นะ
อย่างนั้นแหละครับ
อาจารย์ไม่เฉยเลย
ก็สั่นนะ
เอามือวางเลย
นี่ กดอย่างนี้เนาะนี่ เนี่ย
สั่นก็สั่นน้อย
สั่นน้อยครับ ไม่ใช่อะไรเดียวบังไอ้กระจกหลังของ
ไม่บัง
เนี่ยสวยมากเลยครับ กังหันลม ใหญ่เยอะใหญ่ยักษ์เลย
เดี๋ยวพาไป
เยอะเลย แอมะซอนนะ
อเมซอน บ้านเมืองเก่า
บ้านเมืองเก่า ตรงนี้ สงขลา
นี่ครับกังหันลมแบบชัด
น้องข้ามไปเสร็จแล้วก็
เราต้องข้ามแพก่อนใช่ไหม
ข้ามแพเสร็จน้องเลี้ยวซ้ายแล้วก็น้องก็เลี้ยวขวาแล้วก็ถึงเลย
โอเคครับกังหันลม
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ตรงนู้นเยอะ
ก็ตรงนู้นเยอะเนาะ กองกันอยู่ตรงนู้นเลย
โอ้สวยนะตรงนี้
นี่ปล่อยยาวเลย ไปตัด
คือคลิปเราไม่มีคุณภาพอยู่แล้วไงเราจะถ่ายตรงนู้น คือที่ดูมาเคยมีคุณภาพไหม ก็ไม่มีกัน
ไม่ได้ นี่เหมือนเราแบบ
ตลอดทางเลยเนาะ
มันมียักษ์ นะ ยักษ์คือถ้า
ยืนอยู่
ก็คือขนาดนี้ใหญ่แล้วนะ
ใช่
ไปใกล้ๆเนี่ย จะขนาดไหน
นี่แค่หมุนแค่นี้ก็ได้พลังงานเยอะแล้วนะ
มัน ข้างหน้าไหมใหญ่มาก
ไอ้ต้นนู้นใหญ่ ไอ้ต้นที่หยุด
มันอยู่ใกล้นะ
ต้นที่หยุดใหญ่
ก็นั้นไม่พัง
ต้นนี้เนี่ยต้นนี้ยังไม่ใหญ่เท่าต้นนู้นนะ
ใช่ไหมมันใหญ่กว่ากัน
ถ้าไปอยู่ใกล้ๆจะเราจะขนาดไหน
น่าจะผิดนะ
อ๋อ เพราะมันเหมือนอยู่ตรงกลางถนนเลยเมื่อกี้
ใช่
อันนี้พังนะเขากำลังซ่อมอยู่มั้งนะ
ใช่เขาปิดครับ เพราะนั้นเขาซ่อมมีคนอยู่นะ
ก็มีคนอยู่นะ คนนั้นอ่ะ คนกลางหัน
คน
ต้องขึ้นไปทาง
ก็คนเท่านั้นแหละ
ต้องขึ้นอย่างนั้นเลยนะ
ใช่ต้องขึ้นไปเลย
ขึ้นทาง
ท่านผู้ชมที่เขาทำเป็นกระเช้าขึ้นไปนะ เขากำลังซ่อม
คนเท่านั้น
เขาซ่อมอยู่
อยู่ใกล้คนนะ
ไหนมีคนอยู่อ่ะ
อยู่ในนั้น
แล้วมันขึ้นไปได้ยังไงอ่ะ
เขาขึ้นทางท่อแล้วลงกระเช้าเลย
ไม่ไหวหายใจไม่ออกอ่ะ
โอเคครับเมื่อยแล้วครับท่านผู้ชม คลิปนี้เป็นแค่นี้ครับสวัสดีครับ